โหมดสำหรับถ่ายกลางคืนนะครับ โหมดไหนที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็ใช้ง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ อีกเช่นเคยผม fatanStudio นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการถ่ายภาพแบบฉบับง่ายๆกันนะครับผม วันนี้จะมาแนะนำโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือในกล้อง Canon DSLR นะครับ โหมดนี้มีชื่อโหมดว่าโหมด TV นะครับผม มันโฟกัสไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม นี่เห็นไหมฮะ โหมด TV เห็นไหมครับ โหมดตัวนี้นะครับ เป็นโหมดที่ใช้งานง่ายมากๆ มันเป็นโหมดที่ไว้ล็อกค่า shutter speed นะครับ มันจะเหมาะกับกลางคืนมาก เพราะว่าเวลากลางคืนเนี่ย เรา คนที่เป็นมือใหม่หลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าต้องปรับยังไงทำให้ภาพถ่ายออกมาแล้วภาพไม่เบลอ ภาพไม่แบบเหมือนกับ เป็นลายน้ำเป็นปื้นๆอย่างนั้นนะคือไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต้องเปิดโหมดทีวีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าโหมดทีวีต้องปรับยังไงนะครับ ไปดูกันเลย
วิธีตั้งค่าโหมดทีวีนะครับ ก็คือมาตรงนี้เห็นไหม มันก็จะมีโหมดทีวีให้ปรับนะครับ เท่าที่ผมจำได้โหมดทีวีก็จะมีเฉพาะกล้อง DSLR Canon นะครับ ส่วนกล้องรุ่นอื่นๆไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะครับ งั้นผมขอสอนเท่าที่ผมทราบนะครับผม ก็ให้เปิดกล้องขึ้นมานะครับ จากนั้นหน้าจอก็จะโชว์ว่าเป็นโหมดทีวีแบบนี้นะครับ เวลาโหมดทีวีอะครับ เราสามารถปรับได้ 2 ค่านะครับผม ค่า ISO ก็อย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้เลยครับ ถ้ากลางวันนะครับผมก็ปรับไปที่แค่น้อยสุดนะครับ น้อยสุดจะเป็น 100 200 หรือ 50 ก็ได้นะครับผม ถ้าเป็นกลางวันแต่อยู่ในร่มก็เป็น 800 นะครับ ถ้าเป็นกลางคืนนะครับ ก็ให้เพิ่มเป็น 1,600 นะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกค่าหนึ่งที่เราสามารถปรับได้นะครับ มันสามารถที่จะล็อกค่าได้เลยนะครับ เนี่ย มันมาปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นค่า shutter speed ทันทีนะครับ ค่า shutter speed ให้เราตั้งนะครับผม เท่าไหร่ก็ได้ ห้ามน้อยกว่า 50 เด็ดขาดนะครับ อย่างที่บอกก็คือให้มาดูที่ตัวเลนส์นะครับ ถ้าตัวเลนส์ของเราเป็น 50 มม. แบบนี้ เราก็ต้องตั้งตัวนี้เป็น 1/50 ถ้าตัวเลนส์เราอยู่ที่ 18 เราก็สามารถตั้ง 1/18 ได้นะครับผม แต่ผมแนะนำว่าถ้าเป็นเลนส์ kit 18-55 ไม่จำเป็นว่าต้องตั้ง 18 หรือ 20 นะครับ ผมแนะนำว่าให้ตั้งไว้ 50 ดีกว่า เพราะว่ามันจะช่วยให้มือของเราไม่สั่นนะครับผม ทีนี้ แค่นี้เองครับ แล้วเราก็กดถ่ายได้เลย แล้วเวลาเรากดถ่ายภาพที่ออกมาครับ มันก็จะเป็นภาพที่ ไม่มืด เห็นไหมครับ ไม่มืด ไม่สว่างเกินไป แล้วก็ต่อให้ผมรู้สึกว่าผม แบบทำแกล้งมือสั่นอย่างเงี้ย ภาพก็ยัง มือสั่นนิดนึงนะครับ ภาพก็ยังไม่สั่นนะครับผม แต่ไม่ใช่ว่าสั่นอย่างนี้นะ สั่นอย่างนี้เนี่ยมันก็สั่นอยู่ดีนะครับ ภาพมันก็จะเบลอนะครับผม โหมดนี้ให้เน้นถ่ายตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าเวลาตอนกลางคืนเนี่ยมือใหม่หลายๆคนเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าต้องตั้งค่ายังไง แล้วก็เวลาถ่ายภาพส่วนใหญ่ก็จะสั่นแล้วก็เบลอ โหมดทีวีสำหรับผมนะ เทคนิคส่วนตัวก็คือมันออกมาเพื่อที่จะ สำหรับผมอะก็คือในการล็อกค่า shutter speed นะครับ เราก็ตั้งไว้ที่1/50 แค่นี้ครับก็สามารถที่จะถ่ายภาพกลางคืนได้แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าถ่ายแล้วไม่สวยก็แค่เปิดแฟลชนะครับ เปิดแฟลช
พอจะเข้าใจอยู่ใช่ไหมครับ วิธีการถ่ายโหมดทีวียังไงก็ลองไปถ่ายดูเดี๋ยวคลิปหน้า ผมมีอะไรมาแชร์เพิ่มเติมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ แล้วก็เข้าไปติดตาม Subscribe ใน YouTube ของผมด้วยนะครับ ชื่อช่องฟ้าทานนะครับ โอเค นะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับ